สวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะมา สอนใช้โปรลงดันคร่าวๆนะครับ อันนี้ใช้ใช้กับเซิร์ฟเอ่อ ต่างประเทศด้วยนะครับไอลีคาบาวแล้วก็ไอ อี พี สามสิบสามกับสามสิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นวิธีลง นะครับให้เรา warp ไปเลย ดันแมลงนะครับอันนี้ ถ้าเราลัดดันเราอย่าไปจบกดดันเด็ดขาดนะครับโดนแบนนะครับอันนี้ครับ เซตไอตามโปรได้เลยนะครับ นี่ครับ จุดแรกครับ เราก็คุย quest คุยก่อน ที่สอง คุย quest เหมือนเดิมคุยที่สาม ไปตรงนี้ครับจะเป็นจุด warp นะครับให้เรากดเข้าไปปุ๊บนี่ครับอ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าต่าง warp นี้เราจะเดินได้นะครับเราก็ทุบบอสได้เลย ถ้าเรารัดดันแบบนี้ วันหนึ่งเราก็ลงได้สบายๆเลยนะครับ หลายดันเลย อย่างนี้ครับถ้าโชคดีก็ drop ของดีหน่อยก็กำไรครับ ต่อครับก็คุย quest เหมือนเดิมครับโอเค เสร็จก็ไปนี่ครับตอนนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมือถ่าย เจอบอส แล้วก็แปลงร่างทุบได้เลย แล้ว ตีเรื่อยๆครับ โอเคตรงนี้สำคัญมากนะครับดูดีๆครับเราตีกล่องเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราเก็บของ ครับ เก็บของเสร็จ เราให้เรานี่ครับ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปทำ quest ต่อนะครับนี่ครับให้เรากดจบออกแดนได้เลยโอเคครับมาเลยครับครับ